หากคุณอายุเกิน 65 และยังชอบจิบชาตอนเย็น ด้วยเครื่องเทศในครัวเพียงหยิบมือ มันอาจไม่ได้ช่วยคุณจริงๆ อย่างที่คิด ตรงกันข้ามมันอาจค่อยๆ รบกวนความดันเลือด ทำให้ข้อต่อแข็ง นอนไม่สนิทโดยที่คุณไม่รู้ตัว ในฐานะแพทย์ที่ดูแลผู้สูงอายุทั้งในอินเดียและอเมริกา ฉันเคยเห็นนิสัยเล็กๆ นี้ก่อปัญหาใหญ่ตามมา หลายคนเชื่อว่ามันเป็นของธรรมชาติ เป็นของดั้งเดิมไม่เป็นอันตรายแน่นอน แต่ทุกวันนี้วิทยาศาสตร์กำลังพูดต่างออกไป และความจริงนี้อาจทำให้คุณแปลกใจ วันนี้ฉันจะเผยความจริงของเครื่องเทศเล็กๆ ชนิดหนึ่ง เครื่องเทศที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ยังต้องตกตะลึง มันส่งผลทั้งต่อการย่อยระบบประสาทและสมองของคุณ อย่ากังวลนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่เพื่อให้กลัว แต่เพื่อให้คุณตื่นรู้และเข้าใจมันอย่างถูกต้อง เมื่อเข้าใจแล้วคุณจะใช้มันเพื่อสุขภาพได้จริง ก่อนเริ่มต้นบอกฉันหน่อยว่าคุณกำลังดูจากที่ไหน และตอนนี้กี่โมงแล้วเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ฉันอ่านทุกข้อความและถ้าคุณสนใจเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดวิดีโอต่อไป หลังอายุ 60 ขึ้นไปร่างกายเราจะเริ่มเปลี่ยนไปเงียบๆ การย่อยอาหารเริ่มช้าลงแม้กินเพียงมื้อเบาๆ อาหารที่เคยกินง่ายกลับทำให้หนักท้องมีลมในกระเพาะ ข้อต่อเริ่มแข็งในตอนเช้าการนอนเริ่มตื้นและสมองไม่สดชื่น นี่ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอหรอกนะเพื่อนรัก แต่มันคือภาษาที่ร่างกายกำลังพยายามสื่อกับเรา แพทย์เรียกอาการนี้ว่าการอักเสบระดับต่ำเรื้อรัง ไฟเงียบๆที่เผาไหม้ในเซลล์ที่เสื่อมตามวัย ตอนแรกอาจไม่เจ็บมากแต่เมื่อสะสมไปนานๆ มันจะส่งผลทั้งต่อความดันน้ำตาลและความจำ สิ่งที่น่าประหลาดใจคืองานวิจัยพบว่า แม้แต่สมุนไพรและเครื่องเทศเล็กๆ ก็ส่งผลต่อสิ่งเหล่านี้ ในครัวอินเดียเครื่องเทศถูกใส่เพื่อรสชาติและประเพณี แต่ในอายุรเวทเครื่องเทศคือยารักษาโรคอ่อนๆ ไม่แรงเหมือนยาปฏิชีวนะ ไม่รุนแรงเหมือนยาสมัยใหม่ แต่มันคือเพื่อนประจำวันที่ค่อยๆ ปรับสมดุลกายใจ ไม่ว่าจะเป็นอชวานเพื่อย่อยอาหารขมิ้นเพื่อลดการอักเสบ หรือยี่หร่าสำหรับน้ำตาลในเลือดมันไม่ใช่แค่เครื่องปรุง แต่มันคือยาธรรมชาติที่ย่าของคุณเคยใช้ โดยไม่ต้องเรียกว่ามันคือยาเลยด้วยซ้ำ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เพิ่งตามทันภูมิปัญญาเก่า งานวิจัยยืนยันว่าเครื่องเทศบางชนิดช่วยได้จริง บางชนิดเพิ่มเซโรโทนินในสมอง ช่วยให้อารมณ์ดีหลับลึกและผ่อนคลาย บางชนิดช่วยลดน้ำตาลโดยชะลอการย่อยแป้ง อีกหลายชนิดทำหน้าที่เหมือนยาลดการอักเสบอ่อนๆ ลดอาการบวมในข้อหลอดเลือดและแม้แต่สมอง และนี่คือสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วในวันนี้ ในการวิจัยที่สถาบันแพทย์ชื่อดังในเดลี นักวิจัยได้ทดลองให้ผู้สูงอายุทานสมุนไพรผสม เรียกว่าตรีกตุ ซึ่งประกอบด้วยพริกไทยดำ ขิงแห้งและพริกไทยยาวที่มีในครัวทั่วไป พวกเขาให้ทานก่อนมื้ออาหารพร้อมน้ำอุ่นเล็กน้อย ต่อเนื่องเป็นเวลาเพียง 8 สัปดาห์เท่านั้น ผลลัพธ์ออกมาน่าประทับใจอย่างยิ่ง ระบบย่อยดีขึ้นปวดข้อบรรเทาหลับได้สนิทขึ้น สิ่งนี้กำลังบอกอะไรเราอยู่หรือไม่ครับเพื่อนรัก มันกำลังบอกว่าการเยียวยาไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนครั้งใหญ่ หรือการรักษาที่แพงเสมอไป บางครั้งมันเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เรามองข้าม เช่นการใช้เครื่องเทศในกล่องเครื่องปรุงให้ถูกวิธี สิ่งที่คุณเคยคิดว่าเป็นเพียงรสชาติแต่งอาหาร จริงๆแล้วอาจเป็นของขวัญสุขภาพที่เงียบงาม รอให้คุณนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง และมันไม่สายเกินไปเลยที่จะเริ่มฟังร่างกาย ด้วยความใส่ใจด้วยปัญญาและด้วยความรัก เพราะร่างกายยังอยากรักษาตัวเองเสมอ สิ่งที่มันขอจากเรามีเพียงการสนับสนุนที่อ่อนโยน ทีละน้อยอย่างสม่ำเสมอไม่เร่งรีบ ทีละหยิบเล็กๆแต่ทรงพลัง และตอนนี้ขอพาไปเปิดเผยความลับของเครื่องเทศ ที่ทำให้นักวิจัยและแพทย์ประหลาดใจไม่น้อย มันอาจอยู่ในครัวของคุณแล้วในขวดแก้วเล็กๆ วางอยู่เงียบๆใกล้ๆยี่หร่าหรือเมล็ดเมธี มันไม่ได้มีกลิ่นแรงหรือรูปลักษณ์น่าทึ่ง แต่กลับซ่อนพลังอันสงบอยู่ภายใน เครื่องเทศนั้นคืออชวาน คนอินเดียใช้กันมาหลายชั่วอายุคน โรยบนพาราถาผสมในของว่างหรือในแกงบางชนิด แต่แทบไม่มีใครรู้พลังที่แท้จริงของมัน โดยเฉพาะสำหรับร่างกายผู้สูงวัยหลัง 60 ปีขึ้นไป ปัจจุบันแพทย์เริ่มหันกลับมาศึกษาอชวานอย่างจริงจัง เพราะคนไข้ที่ใช้แล้วพบการย่อยดีขึ้น นอนหลับง่ายขึ้นแม้ไม่เปลี่ยนวิถีชีวิตอื่นมากนัก อชวานมีสารสำคัญชื่อว่าไทมอน ซึ่งมีฤทธิ์ลดการอักเสบและเกร็งของกล้ามเนื้อ มันช่วยทำให้ท้องสงบลดอาการแน่นและจุกเสียด อาหารเคลื่อนตัวในลำไส้ได้ราบรื่นขึ้น ผู้สูงวัยที่ชอบมีแก๊สท้องอืด หรือขับถ่ายไม่สม่ำเสมอ การใช้เพียงเล็กน้อยอาจให้ความสบายที่แท้จริง แต่ผลของมันไม่ได้หยุดแค่การย่อยอาหารเท่านั้น งานวิจัยยังบอกว่าอชวานอาจช่วยลดคอเลสเตอรอลเลว โดยช่วยตับย่อยสลายไขมันให้ดียิ่งขึ้น และยังช่วยให้เลือดหมุนเวียนไหลลื่นมากขึ้น อีกประโยชน์ที่ทำให้แพทย์สนใจคือเรื่องการนอนหลับ หลายคนบ่นว่านอนครบชั่วโมงแต่ยังตื่นมาเพลีย สาเหตุคือร่างกายไม่สบายเงียบๆตลอดทั้งคืน อชวานช่วยเชื่อมระบบลำไส้กับสมองให้สงบลง ทำให้ประสาทผ่อนคลายลดความเครียดภายใน และส่งเสริมการหลับลึกและฟื้นฟู เมื่อท้องเบาเลือดไหลเวียนดีขึ้น จิตใจก็สงบและการนอนก็ลื่นไหลกว่าเดิม ขอเล่าเรื่องจริงของคุณชันตามี คุณครูเกษียณวัย 72 จากเมืองปูเน่ 10 กว่าปีที่ผ่านมาเธอมีปัญหาท้องดื้อเรื้อรัง กินอาหารน้อยก็ยังแน่นท้องมีเรอบ่อยและนอนขัดข้อง แม้พยายามใช้ทั้งยาลดกรดและสมุนไพรหลายชนิด แต่ไม่มีสิ่งใดให้ผลถาวรเลย จนวันหนึ่งหลานสาวพาเธอไปคลินิกอายุรเวชใกล้บ้าน แพทย์ฟังอย่างใจเย็นแล้วถามเพียงว่า มาชีในครัวมีเมล็ดอชวานอยู่หรือไม่ แน่นอนว่ามีอยู่แล้วแต่ถูกลืมเลือนมานาน แพทย์แนะนำให้เธอคั่วเมล็ดอชวานครึ่งช้อนชา เคี้ยวช้าๆหลังมื้อเย็นและจิบน้ำอุ่นเล็กน้อย ไม่ต้องเติมน้ำตาลไม่ต้องชงเป็นชา แค่เพียงอชวานกับความอดทนเท่านั้น เพียง1 สัปดาห์อาการท้องอืดก็ทุเลาลง 2 สัปดาห์ต่อมาเธอกลับมานอนต่อเนื่อง6 ชั่วโมงเต็ม บางสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นมานานหลายปีทำให้ใบหน้าของเธอสว่างสดใสขึ้นอีกครั้ง ความคิดของเธอก็สงบลง และที่สำคัญที่สุดคือเธอกลับมามีความหวังอีกครั้ง เธอบอกเพื่อนบ้านว่า ไม่น่าเชื่อว่าอะไรเล็กๆ จะคืนความสงบให้ร่างกายได้ เพื่อนสูงวัยที่รักของฉัน พลังของอชวานไม่ได้อยู่ที่ขนาดของมันเลย แต่ซ่อนอยู่ในความสามารถที่จะโอบอุ้มร่างกาย ให้กลับมาสมดุลในส่วนที่กำลังอ่อนแรงเงียบๆ คุณไม่จำเป็นต้องหายาแพงจากที่ไกล บางครั้งการเยียวยาอยู่แค่ในกล่องเครื่องเทศของคุณเอง เมล็ดเล็กๆที่ถูกลืมไว้บนชั้นครัว อาจคือคำตอบที่ร่างกายคุณรอมาเนิ่นนาน 5 ประโยชน์ของอชวานที่วิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วสำหรับผู้สูงวัยเกิน 60 ปี 1. บรรเทาปวดข้อและลดอาการแข็งตึงตอนเช้า เมื่อเราแก่ขึ้นไม่ใช่แค่เส้นผมที่เปลี่ยนสี แต่ข้อต่อเองก็เริ่มเล่าเรื่องราวของมัน คุณอาจเคยรู้สึกตึงที่หัวเข่าเมื่อลุกขึ้นจากงีบ หรือค่อยๆยืดนิ้วมือยามเช้าเหมือนต้องขออนุญาต สิ่งนี้เรียกว่าการอักเสบตามวัยพบได้บ่อยหลังอายุ 60 แต่เมล็ดอชวานเล็กๆที่อยู่ในครัวมานาน กลับมีสารไทมอนที่ช่วยลดการอักเสบอย่างอ่อนโยน มันช่วยปลอบประโลมอาการร้อนลึกๆในข้อ และบรรเทาความหนักที่ไหล่ หรือหัวเข่าโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างของคุณสุเรศวัย 68 จากสุราษฎร์ เขามีปัญหาข้อเข่าตึงตอนเช้าต่อเนื่อง 5 ปี ลองทั้งน้ำมันนวดแคลเซียมและการนวดหลายแบบ แต่เมื่อหมออายุรเวชแนะนำให้เคี้ยวอชวานครึ่งช้อนชา กับน้ำอุ่นทุกเช้าเขาตัดสินใจลอง ไม่กี่สัปดาห์อาการบวมรอบเข่าลดลง เขาเดินไปวัดใกล้บ้านได้โดยไม่ต้องพิงกำแพง ยังใช้ไม้เท้าอยู่แต่บอกว่ามันเป็นแค่เพื่อนร่วมทาง ไม่ใช่สิ่งจำเป็นอีกแล้ว อชวานไม่ใช่ยาวิเศษสำหรับทุกโรค แต่มันคือเพื่อนอ่อนโยนที่คอยช่วยผู้สูงวัย ลดความระคายเล็กๆที่คอยกวนข้อและกล้ามเนื้อ 2. ช่วยการย่อยและบรรเทาท้องอืดแน่นเฟ้อ หลังอายุ 60 ระบบย่อยอาหารเปราะบางกว่าที่เคย แม้เพียงมื้อเบาๆก็อาจทำให้รู้สึกแน่นท้อง คุณอาจเรอบ่อยรู้สึกท้องแข็งหรือขับถ่ายไม่สม่ำเสมอ เพราะกล้ามเนื้อลำไส้ทำงานช้าลงตามวัย อาหารที่ไม่ขยับง่ายจะเกิดการหมักจนมีแก๊สและความดัน อชวานถูกใช้ในอินเดียมายาวนานเพื่อช่วยย่อย ปัจจุบันวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันเช่นกัน สารไทมอนในอชวานกระตุ้นน้ำย่อยและลดแก๊สสะสม วิธีใช้ที่ได้ผลคือน้ำอชวาน เพียงต้มเมล็ดครึ่งช้อนชาในน้ำ1แก้ว 5 นาที กรองแล้วดื่มช้าๆ 10 นาทีก่อนอาหารกลางวันหรือเย็น คุณเซวิต้าวัย 70 จากชัยปุระ เคยเลิกไปงานสวดเย็นเพราะอายเสียงท้องดังและแน่นท้อง ลูกสาวแนะนำให้น้ำอชวานก่อนมื้อเย็นทุกวัน สัปดาห์แรกอาการบวมแน่นลดลง 3 สัปดาห์ต่อมาเธอกลับไปสวดพร้อมเพื่อนอีกครั้ง ยิ้มได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องท้องเลย 3. สนับสนุนความดันโลหิตให้สมดุลขึ้น ผู้สูงอายุจำนวนมากมีภาวะความดันโลหิตสูงเงียบๆ หลายคนคิดว่าก็อายุมากความดันขึ้นนิดหน่อยเป็นเรื่องปกติ แต่ความจริงแม้ตัวเลขจะขึ้นเพียงเล็กน้อย ก็ส่งผลต่อหัวใจสมองและไตในระยะยาวได้ อชวานช่วยได้ตรงนี้ครับ งานวิจัยชี้ว่ามันช่วยคลายหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนสะดวกขึ้นความดันลดลงอย่างอ่อนโยน แถมยังช่วยทำให้ระบบประสาทสงบ ลดความตึงเครียดที่มักซ่อนอยู่ในใจผู้สูงวัย ตัวอย่างคุณนารันวัย 73 จากนาคปุระ เขามีความดันอยู่กึ่งกลางไม่สูงพอจะกินยา แต่ทำให้ปวดหัวอ่อนเพลียเวียนศีรษะบ่อยๆ แพทย์แนะนำให้ใช้อชวานร่วมกับยี่หร่าคั่วแห้งอย่างละครึ่งช้อนชาเคี้ยวหลังอาหารกลางวันและเย็น พร้อมเดินช้าๆ 10 นาทีหลังอาหาร 1 เดือนผ่านไปความดันที่บ้านเริ่มคงที่ในเกณฑ์ปลอดภัย ไม่หวือหวาแต่มั่นคง ที่สำคัญเขาบอกว่ารู้สึกหัวโล่งขึ้นไม่ง่วงเพลีย เดินเหินมั่นคงกว่าเดิม 4. ช่วยให้นอนหลับลึกขึ้น โดยเฉพาะในผู้หญิงหลังหมดประจำเดือน หลายคนบอกว่านอนหลับง่ายแต่ตื่นตอนตี 2หรือตี 3หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะหรือท้องอืดจนรบกวนการนอน นี่คือเรื่องที่พบได้บ่อยเพราะฮอร์โมนเปลี่ยน กระทบทั้งระบบประสาทและการเชื่อมต่อลำไส้สมอง อชวานช่วยได้ด้วยการลดแก๊สและความกดดันในท้อง ยังช่วยกระตุ้นเส้นประสาทวากัสที่เชื่อมลำไส้กับสมอง ทำให้ทั้งระบบผ่อนคลายเข้าสู่การพักผ่อนได้ง่ายขึ้น คุณลักษมีวัย 67 จากเจนใน เธอมีปัญหานอนขาดตอนและวิตกยามเช้าตรู่ หมอแนะนำให้ทำสมาธิกินมื้อเบาซึ่งช่วยได้นิดหน่อย จนเพื่อนแนะนำอบไอน้ำอชวาน ต้มน้ำกับอชวานแล้วสูดไอน้ำก่อนนอน พร้อมกับเคี้ยวเมล็ดคั่วเล็กน้อยหลังอาหารเย็น เพียง 10 วันเธอหลับได้ 6-7 ชั่วโมงเต็ม เธอบอกว่าไม่ใช่แค่การนอนยาวขึ้น แต่ใจที่เคยคิดวนในตอนกลางคืนสงบลงด้วย 5. ช่วยพยุงระดับน้ำตาลในเลือด โดยเฉพาะในผู้ที่มีเบาหวานชนิดที่ 2 ระยะเริ่มต้น หลายคนไม่อยากเริ่มฉีดอินซูลิน แต่ก็กลัวผลเสียต่อเส้นประสาทดวงตาและไต อชวานอาจเป็นตัวช่วยอ่อนโยนอีกทาง งานวิจัยบางชิ้นชี้ว่ามันช่วยชะลอการย่อยแป้งเป็นน้ำตาล ทำให้ระดับน้ำตาลหลังอาหารไม่พุ่งสูง ช่วยให้พลังงานสม่ำเสมอลดความอยากอาหารหวาน และทำให้การย่อยเบาลง คุณโรเมชวัย 66 จากไฮเดราบัด เขามีระดับน้ำตาลหลังอาหารกลางวันประมาณ 190 และง่วงทุกบ่ายจนทำงานไม่ไหว ลูกสาวซึ่งเป็นนักโภชนาการแนะนำให้ดื่มชาอชวาน โดยต้มอชวาน 1-2 ช้อนชา กับอบเชย 1 แท่งดื่มหลังอาหารกลางวัน 1 เดือนผ่านไปน้ำตาลหลังอาหารลดเหลือราว 160 อาการง่วงช่วงบ่ายหายไป เขากลับไปเดินเล่นและเล่นหมากรุกกับเพื่อนเหมือนเดิม อชวานไม่ใช่ยารักษาแทนยาเบาหวาน แต่เป็นเพื่อนผู้สูงวัยที่ช่วยค้ำจุนพลังงานให้มั่นคง อย่างไรก็ตามควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสริมเข้ากับการดูแล วิธีใช้อชวานที่บ้านปลอดภัยเรียบง่าย และได้ผลจริง 1 วิธีพื้นฐานคั่วแล้วเคี้ยวช้าๆ นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุด และเป็นวิธีดั้งเดิมที่คุณย่ายังทำอยู่ ใช้เมล็ดอชวานประมาณ1 ใน 4 ถึงครึ่งช้อนชา คั่วเบาๆบนกระทะจนมีกลิ่นหอม พักให้เย็นสักนิดแล้วค่อยๆเคี้ยวช้าๆหลังอาหาร จะกลืนเปล่าๆหรือจิบน้ำอุ่นตามก็ได้ การคั่วเล็กน้อยช่วยปลดปล่อยน้ำมันหอมระเหยไทมอน ซึ่งช่วยให้ท้องสงบลดแก๊ส และย่อยอาหารได้ดีขึ้น โดยเฉพาะหลังมื้อกลางวันหรือเย็นที่หนัก วิธีเล็กๆนี้ช่วยป้องกันอาการท้องแน่นเรอบ่อยและอึดอัดกลางคืน คุณฮาริชวัย 69 จากลักเนา เล่าว่าเขามีขวดอชวานคั่วเล็กๆบนโต๊ะอาหาร ทุกคืนหลังมื้อเย็นเขาหยิบมาทานเพียงหยิบมือ ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยมีปัญหาก๊าซหรืออึดอัดตอนดึกอีกเลย 2 น้ำอชวาน เพื่อนอ่อนโยนยามเช้า สำหรับคนที่ชอบเครื่องดื่มอุ่นๆยามเช้า น้ำอชวานเป็นวิธีที่เหมาะอย่างยิ่ง เพียงต้มน้ำ 200 มิลลิลิตร กับเมล็ดอชวานครึ่งช้อนชา เคี่ยวประมาณ 3-5 นาทีกรองแล้วจิบอุ่นๆ ดื่มตอนเช้าก่อนอาหารเช้าจะดีที่สุด แต่งดดื่มกลางคืนถ้าท้องว่าง เพราะอาจทำให้ระคายหรือรบกวนการนอนได้ คุณปัดมาวัย 72 จากไมซอร์ บอกว่าเมื่อเริ่มดื่มน้ำอชวานตอนเช้า เธอรู้สึกเบาสบายทั้งวันขับถ่ายสม่ำเสมอ และไม่อึดอัดหลังอาหารเช้าอีกเลย 3 สูตรแก้ท้องอืด ผสมยี่หร่าและโสม บางคนมีท้องอืดบ่อยแน่นท้องหลังอาหาร อชวานจะทำงานได้ดียิ่งขึ้นถ้าผสมกับยี่หร่าและโสม สูตรคืออชวานยี่หร่าและโสมอย่างละ1ช้อนชา คั่วรวมกันบดเบาๆเก็บไว้ในขวดเล็ก หลังมื้ออาหารใช้เพียงครึ่งช้อนชาเคี้ยว หรือละลายน้ำอุ่นดื่ม อชวานช่วยสลายแก๊สยี่หร่าช่วยกระตุ้นน้ำดี และโสมช่วยปลอบเยื่อบุท้องลดความร้อนในกระเพาะ สูตรนี้เหมาะกับมื้อจัดหนักงานแต่งหรือเทศกาล ผู้สูงวัยในคุชราตและมหาราชนิยมเรียกผัดจักจุรณะ หรือผงย่อยอาหารประจำบ้านนั่นเอง 4 ใครบ้างที่ควรระวัง แม้ชวานปลอดภัยสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่บางกลุ่มต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง ถ้าคุณมีแผลในกระเพาะรุนแรงกรดไหลย้อน หรือกินยาละลายลิ่มเลือดอยู่เป็นประจำ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ทุกวัน เพราะอชวานมีฤทธิ์ร้อนอาจระคายกระเพาะได้ โดยเฉพาะหากทานในปริมาณมากเกินไป คุณดิลิปวัย 75 จากโพปาล ลองดื่มน้ำอชวานวันละ2 ครั้งต่อเนื่อง แต่รู้สึกแสบร้อนกลางอกเล็กน้อย แพทย์แนะนำให้ลดปริมาณและผสมยี่หร่าลงไป หลังปรับสูตรเขาได้รับประโยชน์ โดยไม่มีอาการข้างเคียง 5 เวลาและวิธีการที่เหมาะสม การเลือกเวลาสำคัญพอๆกับการเลือกปริมาณ หากต้องการช่วยการย่อยควรทานหลังอาหาร 15-30 นาที หากต้องการความเบาและขับของเสีย ดื่มน้ำอชวานตอนเช้าก่อนอาหารจะดีที่สุด แต่ควรเลี่ยงการทานดึกๆตอนท้องว่าง และควรเว้นห่างจากยาที่ต้องทานกลางคืนอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง คุณโนวัย 70 จากเดลี ยึดตารางง่ายๆ คือน้ำอชวานเช้า 7:30 เมล็ดอชวานคั่วหลังมื้อเย็น และไม่ทานอะไรเลยหลัง2 ทุ่ม เธอบอกว่าร่างกายรู้สึกนิ่งขึ้น ไม่รีบร้อนและไม่กระสับกระส่ายเหมือนก่อน เพื่อนสูงวัยที่รัก สิ่งที่ร่างกายคุณต้องการหลังอายุ 60 ไม่ใช่ยาที่แรงขึ้นเรื่อยๆ แต่คือความเข้าใจและการดูแลที่อ่อนโยน สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ไม่ได้ถูกขังไว้ในโรงพยาบาล บางครั้งมันซ่อนอยู่บนชั้นวางเครื่องเทศในครัวคุณเอง ขวดเล็กๆ ที่มีอชวานวางอยู่ข้างขมิ้นและยี่หร่า มันไม่ใช่แค่เครื่องปรุงแต่คือเสียงกระซิบจากบรรพบุรุษ เตือนเราว่าการเยียวยาเคยอยู่ใกล้บ้าน ปู่ย่าตายายไม่เคยมีเครื่องมือแพงหรือผลตรวจเลือด แต่พวกเขามีภูมิปัญญาที่สืบต่อด้วยมือและหัวใจ เพื่อนสูงวัยที่รักของฉัน อชวานไม่ใช่เวทมนต์แต่เต็มไปด้วยความหมาย มันคือโอกาสที่จะทำงานไปกับร่างกาย แทนที่จะทำร้ายร่างกายด้วยความเร่งรีบและยาหนัก มันคือการคืนสมดุลอย่างนุ่มนวลในแต่ละวัน โดยไม่ต้องกลัวผลข้างเคียงใดๆ แค่มีสติแค่มีความอดทน แค่ใช้เพียงหยิบมือเล็กๆในแต่ละครั้ง และตอนนี้ฉันอยากได้ยินเสียงจากคุณบ้าง หากข้อความนี้แตะใจคุณสักนิด โปรดพิมพ์คำว่าสักติลงในคอมเมนต์ เพื่อย้ำเตือนว่าพลังยังคงอยู่ในตัวคุณเสมอ แบ่งปันวิดีโอนี้ให้พี่สาวเพื่อนบ้านหรือคู่ชีวิตของคุณ ทุกคนที่อายุเกิน 60 ล้วนคู่ควรกับการย่อยที่ดี การนอนที่สงบและร่างกายที่เบาสบายมากกว่าเดิม และถ้าคุณพบว่านี่มีคุณค่าอย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้เดินทางร่วมกันต่อไป สู่ชีวิตที่ไม่เพียงยืนยาว แต่ยังเบาสงบและเป็นของคุณจริงๆ ขอบคุณจากหัวใจ และขอให้ทุกมื้ออาหารของคุณเต็มไปด้วยการเยียวยา ไม่ใช่เพียงรสชาติที่ปลายลิ้น แต่เป็นความสงบที่แทรกอยู่ในทุกเมล็ดทุกจิบและทุกลมหายใจ